แพรจะพาไปพบกับสัตว์ป่าพันธุ์หายาก ส่วนพี่ปูจะพาไปค้นหาไมค์ไอดอลคนใหม่จะเป็นยังไงไปชมกัน
ดีค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามชีวิตสัตว์ป่ากันนะคะ สัตว์พันธุ์นี้เนี่ยหาไม่ได้นะนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว คือสัตว์ตัวนี้นะคะ ไปยืดผมมา แล้วสักพักเนี่ย มันก็กลายเป็นลอนเหมือนเดิม ซึ่งเสียตังค์ไปโดยใช้เหตุนะคะ
She
เมื่อวานส่งเพลงไปให้ฟังอ่ะได้ฟังไหม ไม่ได้ฟังเลย เพลงเนี้ย เพลงเปี้ยอะไรอ่ะ เอาไม่ได้ฟังกันเหรอ ส่งลิงก์ไปอ่ะแล้วก็ส่งกลับมา ส่งลิงก์เพลงนี้ไป อะไรก็ไม่รู้แหละ จำได้แต่ Beauty on the Beach
ชี ผู้หญิงหัวโล้นเขาเรียกว่าชี ผู้หญิงเสื้อขาวเขาเรียกว่าชี จำได้นะ
อันนี้เราไปหาไมค์ไอดอลคนต่อไปครับ เฮ้ยเร็วหน่อยสิ เร็วเร็วเร็ว คนอื่นเขาไม่อายแล้วเนี่ยนี่ก็เรียนทีวีทีวีมีดีแค่นี้เหรอ ทีวีมีดีแค่นี้เหรอครับ
โชว์เลยชินจังเลย ไม่เอา
เอาชินจังเร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาไม่เอา
ลองเองก็ได้ชินจัง ห้ามเอาลงนะครับเอาลงนี่โกรธจริงครับ คนเยอะ มาทางนี้มาทางนี้ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุกกับผมโอ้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  ผมนั้นยังเป็นเด็กตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้ากลายเป็นทีโล อาจจะฟุ้งโตกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใช่ พอจะ เริ่มไม่ไว้ใจในความปลอดภัยของตัวเอง ต่อไปเราไปหาคนต่อผมรู้สึกว่าผมร้องอยู่คนเดียว เฮ้ยพี่บอส แอดมีดีแค่นี้เหรอเราต้องประกาศศักดาแอด
ถูกต้องอะ
ขอเพลงสักเพลงครับสำหรับ เด็กแว้นตามหาสกอยเกิร์ลอยู่ตอนนี้
ไม่เอาครับร้องไม่เป็น
ร้องสักเพลงไม่ต้องกลัวครับ
เดี๋ยวพี่ปูจะเป็นสกอย
ความ
พี่ปูเป็นสกอยอ่ะถืออ่ะร้องอ่ะพี่ปูเป็นสกอย
ต้องไปเต้นอยู่ข้างหลังดิ
โอ้ยต้องมีตัวประกอบ
อ่ะร้องแล้ว
ฮะ มอเตอร์ไซห่างมอเตอร์ไซห่างปัจจุไม่ ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าไปเข้าเวร ปิกอัพคันโตโต้จะตามมาขับแซง
ครับต่อไปผมพิธีกรต่อพี่ปูครับ ต่อไปนี้ <coughs> เป็นเด็กฟิล์มครับ ตัวใหญ่หน่อย สวัสดีครับ ไมไอดอลครับร้องเพลงให้เราฟังหน่อยครับ เด็กฟิล์มนะครับ
มึงเหล็กอะไร เพลงอะไรดีวะ เพลงอะไรขอเพลงได้
อย่าเสียชื่อเด็กฟิล์ม
เพลงอะไรอ่ะ อ๋อร้องไม่เป็นไง แหมกดดันกูจังเลย
เพลงสุรินทร์เหลา
ซูมทำไมเล่า จะไปลงยูทูบทำไง
เฮ้ยกูลงอยู่แล้ว
ไม่ อันนี้ลงไม่ได้
ไม่เอา
ไม่เล่นลงหมดลงเป็นหนังเลย
ไม่เล่น ถ่ายจริงถ่ายเล่นอยู่ลงหมด
ร้อง
รู้จักพวกกูน้อยมาแล้วจริง
เพลงอะไรวะมึงร้องยังเนี่ย มึงร้องยังหรือยัง หนี ไม่เอาเกลียดเลยอ่อง
ถ้าลงนี้ห้ามเอาใครคนใดคนหนึ่งเด่นนะ
ก็แบ่งเป็นคนๆไปเลยไง
พวกกูสองคนเนี่ย
เสียแรก
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เอา ไม่เอา
แล้วร้องเพลงแก
อะไร เราไม่เป็น
อย่าไปเชื่อไปคารา
เราไม่เป็น
แกร้องเพลง
ไปคาราโอเกะบ่อย
เราไม่เป็นจริง
อะไรโดนค่าคาราโอเกะไป30,000อ่ะ
คุณคิดยังไงที่คุณโดนค่าคาราโอเกะไป30,000
เสียใจครับเสียใจเสียใจ
ชั่วโมง30,000
มีเด็กไปกินด้วยเยอะไหมหมดเยอะจัง
ได้ข่าวเด็กผู้ชายหมดเลยนะครับ ครับ
ร้องแล้วค่ะ
ร้องอะไรดีอ่ะ
วัก
วักปัง ไม่ได้
เนี่ยร้องปุ๊บแดนเซอร์เต้นเลย
วันนี้
บอมอยู่นู้นไปดูบอมดีกว่า
ทำเป็นอะไรนะรายการนะ
เอาบอม ครับวันนี้รายการไอดอลครับร้องเพลงให้เราฟัง
ตอนนี้ร้องทุกคนหมดแล้วเพราะตาเด็กฟิล์มครับ
เร็ว ฟิล์ม
ร้องเพลงอะไรดีอะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ
เด็กฟิล์มเกิด
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ท่าน่ารักไม่ใช่ยิ้มทำไม่ได้นะเนี่ย แต่คุณคานน่าจะทำได้
ยังไม่หมดนะ
เด็กวารสาร
เด็กวารสารครับถึงตาคุณแล้ว
เราจะร้องเพลงอะไรดีอ่ะ
อยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืม
ไปเรียกแพมมาร้องด้วยกัน ไปเรียกให้หน่อย แพมมาร้องด้วยกัน มาร้องด้วยกัน มานี่มาร้องด้วยกันสองคนไงแล้วก็ออกไปข้างนอก
เขาบอกว่าร้องคนเดียวได้ไหม
อ่ะมาร้องคนเดียว มานี่มา เร็วแพมมาดี
อย่าไปไกลมาก
แพมมาดีมานี่เร็ว มึงจะร้องเพลงอะไรล่ะ สวยยัง
อะไรสวยแล้ว
แพมมาดีมาร้องเพลง เอ้าก็เสียบปลั๊กซิ
คิดว่ามันเสียบไป
มาแล้ว แพมมาร้องเร็ว ที่คิดถึงพอแล้วเธอใช่ไหมมาแล้ว
มันจะได้ครบทั้งกลุ่ม
แพมร้องคนเดียวเราร้องคนเดียวทำไมไม่ร้องคู่
เร็ว
กลุ่มมานี่
มันต้องครบกลุ่มเราร้องกันทั้งกลุ่มแล้วเนี่ย ยิ้วยังร้องเลย
ยิ้วยังร้องอ่ะยิ้วยังเต้นเลยเมื่อกี้ จริงเหรอ พร้อมยังแพมเอาเลยเอาเพลงอะไรที่คิดถึงนะ ให้นี่หน่อยสัญญาณ เอาที่คิดถึงเลยปะ
ไม่อยากใช้เสียง
ร้องเหรอ ใช้ไปเถอะนิดนึง เอาพร้อมยัง
ยัง
พร้อมยัง
ยัง
เอานับสินับ
กูนะหน่อยดิกูให้สัญญาณหน่อยดิ
โอเค
ยัด
มา1 2 3
I am เจอ
มาลองเร็วๆมันเสียเวลาไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล test test โอเค1 2 3มึงขึ้นเจ
ไม่เอาเขิน
มาเร็วๆไม่มาลองคู่กันไงได้ไม่เขิน
ร้องก่อน
อัดอยู่ เร็วๆ
ไม่เอาเพลงนี้ได้ไหม
เอาเพลงอะไรล่ะก็กูถามว่ามึงจะเอาเพลง How do I live หรอ
ไม่เอา
เอาอะไรอ่ะ หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวเลี้ยงเมียวเมียวก็มา
อาทิตย์หน้าพี่บอมจะพาไปพบติ๊กเจดเขาเป็นใครเขามาจากไหนอาทิตย์หน้าได้รู้กัน
ทีวีก็มีดู และวิทยุ